และนี่คือเคส HYTE Y70 ที่จัดมาเต็ม 125,000 จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับ งามซะเหลือเกินครับเครื่องซ้ายมือผมเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราต้องอธิบายก่อนว่าเคสเนี้ยเป็นเคสยี่ห้อที่หายากเมื่อก่อนเนี่ยต้อง pre-order กับยี่ห้อ HYTE นั่นเอง HYTE ครับซึ่งเคส HYTE เนี่ยต้องเล่าประวัติก่อนว่าเอาจริงๆแล้วมันเป็นเคสที่เมืองนอกเนี่ยนิยมกันเยอะใช่ไหมทาง iHAVE เนี่ยก็ไม่พลาดเนาะเพราะเห็นหลายๆในกลุ่มคอมเขาพูดถึงเหลือเกินสำหรับเคส HYTE ซึ่งเคส HYTE เนี่ยมันก็มีหลายรุ่นนะไม่ว่าจะเป็น Revolt 3 Y40 Y60 ราคาเริ่มต้นประมาณ 3-4 พันนะครับแล้วก็ 5,000 สำหรับ Y40 Y60 ก็ 7,000 แต่ตัวนี้ตัวเดียวเฉพาะเคสนั่นเองครับ 14,590 จาก iHAVECPU เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้เคสตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงนะครับอันดับแรกเนาะดังนั้นเครื่องนี้เนี่ยราคาโดยรวมของมันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 125,040 บาทนะตีแล้วเกมกลมๆก็ 125,000แล้วกัน 125,000 ครับเรียกว่าทุกอย่างนั้นค่อนข้างที่จะเต็มข้อเต็มสูบพอสมควรเอาตัวเคสก่อนเลยไหมเพราะว่าไหนๆตัวเคสเนี่ยมันก็เป็นจุดเด่นทั้งหมดของตรงนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเคสเนี้ยเริ่มต้นจากความสวยงามแล้วขึ้นชื่อในความสวยงามแล้วมันไม่ใช่เคสธรรมดาครับมันมา with 4K Touch LCD ซึ่งหมายความว่าไอ้เคสตัวนี้เนี่ยนะมันมีจอ LCD อยู่นั่นเองและเป็นความละเอียดที่ขนาด 4K คือ 3840 คูณ 1100 ซึ่งเป็นจอที่เอาไว้อ่านแชทได้เลยนะมันจะเป็นจอแนวตั้งอย่างนี้นะครับเห็นอย่างเงี้ยสามารถที่จะทำอะไรได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้า Windows การเข้า YouTube การเข้า Media Control การดู Interface การดู UX UI โชว์ผลลัพธ์ทุกอย่างผ่านโปรแกรมของมันเรียกได้ว่า HYTE News ได้เลยแล้วก็ปรับเปลี่ยนธีมปรับเปลี่ยนทุกอย่างสามารถใส่ได้หมดตรงนี้ Media Control มีเกมให้เล่นเหมือน Android เครื่องหนึ่งมีไปโปรแกรมที่สามารถ Android เครื่องแล้วก็ Touch Screen รองรับการ Touch Screen อย่างนี้นี่รองรับ Touch Screen สร้างอีโมจิได้ไปขึ้นมีเครื่องคิดเลขได้ด้วยอะไรเงี้ยเห็นป่ะนะครับแล้วก็ซูมเข้าซูมออกได้นะครับถ้าเราจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะแบบเล่นอะไรกับจอตรงนี้ก็ได้และอย่างที่ผมอธิบายไปว่ามันคือจอที่แสดงผลได้อิสระนะครับและความละเอียดมันไม่ธรรมดาก็คือ 4K 3840 คูณ 1100 เรียกได้ว่านี่เคสตัวนี้เป็นเคสที่มีจอที่โหดที่สุดแล้ว ณเวลานี้นะในโลกเลยซ้ำไปนะครับสำหรับจอที่ติดเคสตัวนี้แล้วจอตรงนี้ติดเคสเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงเพราะว่าไม่มีขนาดที่เรียกได้ว่าโอเคจอติดเคสจะให้มันใหญ่จะแค่ไหนแต่ว่ามันค่อนข้างยาวนะครับมันค่อนข้างยาวแล้วความละเอียดมันลึก 4K ใช่ไหมความละเอียดมันลึกมาก 3840คูณ1100เนี่ยเป็นความละเอียดที่ไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วก็คมชัดชัดตาแตกอ่ะพูดง่ายคือสามารถใช้ดูหนังได้เลยถ้าคุณเพ่งได้นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละมันเป็นจอสำหรับอ่านแชทรวมถึงจอที่โชว์สถานะ on screen display OSD นะครับโชว์ว่าเครื่องนี้กี่กิก CPU อะไรอะไรอย่างนั้นมากกว่าจะเป็นเมนูเวนั้นมากกว่ารวมถึงเนี่ยการปรับภาพหรือการปรับธีมเนี่ยให้เข้ากับตัวเคสมันเป็นกิมมิคที่ใครมาบ้านต้องถามว่าเฮ้ยสมมติชื่อเปานะเฮ้ยชื่อเปาเครื่องมึงมีเคสมึงมีจอด้วยว่าอย่างโหดอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแล้วมีคนทัก 100% แน่นอนแต่ว่าอย่างที่อธิบายไปว่านี่คือราคามันก็หนักหน่วงมากเช่นกันคือ 14,590 ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของเคสตัวนี้นั่นเองนะราคาเคสเปล่านะ 14,000 บางคนนี่ได้ทั้งเครื่องเลยนะครับเครื่องพร้อมจอเลยนะครับดังนั้นเนี่ย CPU ตัวนี้จะเป็น i7 ครับ 14700K ครับ 20 core 28 thread Turbo 5.6 GHz ครับแล้ว motherboard นั้นเขายังคงความขาวไว้แต่เขาก็ไม่ได้ถึงขั้น ROG แต่ว่ามันก็พอตัวอยู่นี่คือ MSI MPG Z790 EDGE WiFi นะครับก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เน้นความขาวแต่ว่ายังทิ้งท้ายว่ามันเป็นตระกูล MPG ละคือเหนือกว่า Tomahawk แน่นอนและเป็นบอร์ดที่ยังคงความขาวคือ Edge WiFi เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีความขาวแล้วก็ภาคจ่ายไฟเหลือ Wi-Fi 6 EM.2 ทุกอย่างนั้นจะมีครบหมดในตัว MSI ตัวนี้นะครับนี่การระบายความร้อนทุกอย่างจะถูกดีไซน์ใหม่หมดคือเมนบอร์ดเนี่ยก็เหมาะสมกันดีคู่กันดีกับตัว CPU นั่นเองแล้วก็คือเป็นสีขาวด้วยนะครับเป็นสีขาวด้วยแล้วแรมเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างนั้นจะเน้นที่ Quality แล้วก็ยี่ห้อด้วยนะเมนบอร์ด MSI 8 ใช่ไหมแรมเนี่ยแกก็เอาสุดเหมือนกันนะ Corsair Dominator Titanium ความจุไม่ต้องเยอะเอาจริงๆแล้วราคาแรมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะ 7,990 เนี่ยถ้าเลือกดีๆเพิ่มอีกนิดนึงได้ 64 กิกยี่ห้อทั่วไปแล้วแต่ว่าแกเอายี่ห้อรุ่นไว้ก่อนก็คือ Corsair แล้วเป็น Corsair ที่ตัวบนสุดด้วย Dominator Titanium เราคงไม่ต้องพูดเยอะสำหรับแรมตัวนี้นะครับความจุ 32 กิกครับที่บัส 6,400 เมกะเฮิรตซ์สีขาวนะครับอย่างที่ผมบอกบอร์ดสีขาวแล้วแรมเป็นตัวบนสุดของซีรีส์แรมด้วยอาจจะมี Vengeance Vengeance RGB Dominator Platinum แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวบนสุดก็คือ Dominator Titanium นั่นเองจะเห็นเกรดสีมันจะเงินเงินสวยๆอยู่แล้วฮะมีคำว่า Dominator จางๆอยู่นั่นเองครับชุดน้ำระบายความร้อนเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าแกก็เล่นสุดเหมือนกันนะแรมเนี่ยซีรีส์สูงที่สุดจาก Corsair แล้วก็ชุดน้ำเนี่ยก็เป็นซีรีส์สูงที่สุดจาก SXT มันเป็น SXT Kraken Elite 360 ตัว RGB ไม่มีชุดน้ำใน SXT ตัวไหนดีกว่าชุดน้ำชุดนี้แล้ว ทุกอย่างคือมีครบหมด 1 คือตระกูล Kraken โหดอยู่แล้ว 2 คือในปัจจุบันนั้นเขาว่า Kraken Elite เนี่ยคือสุดละ Kraken Elite Elite คือตัวท็อปสุดนะครับจะเป็น 240 360 อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตัวนี้คือ 360 และมีคำว่า RGB ก็คือตัวพัดลมเนี่ยจะเป็น RGB ทั้งหมดนะครับ ตัวบล็อกมีจอชัดเจน CPU GPU แล้วบล็อกของ NZXT เนี่ยขึ้นชื่อแล้วเรื่อง performance นะครับ มารวมถึงความละเอียดของหน้าจอที่แสดงผลแบบเรียบง่าย ไม่ได้แบบแฟนตาซีจ๋าแต่แบบกูสวยอะทำไมมินิมอลทนเย็น ราคาก็โหดด้วยราคาชุดน้ำนี่ล่อไป 12,690 เดี๋ยวผมจะบอกราคาแยกๆไปแล้วกันนะครับคราวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยชุดน้ำชุดนี้จะเป็นชุดน้ำสีขาวและเป็นชุดน้ำที่ดีที่สุดจาก NZXT ในโมเดลของ Kraken Elite 360 ตัว RGB นั่นเองนี่คือชุดน้ำ3ตอนแบบมีจอนะครับการ์ดจอครับสีขาวเน้นคำขาวไว้ก่อนและขาวที่สุดในความหมายของผมเนี่ยขาวด้วยต้องสวยด้วยอาจจะไม่ต้องถึงขั้น ROG Strix ที่แน่นอนมันมี Strix ไว้ใช่ไหมแต่ลูกค้าก็ไม่เอาเขาเอาแค่ Gigabyte Aero OC ในมุมมองของ iHAVE หรือว่าอะไรก็ตามนะมันมีการ์ดจอสีขาวหลายแบรนด์หลายโมเดลแต่ว่าท็อปสุดเนี่ยคงต้องยกให้กับ ROG Strix ไว้แต่ว่า ROG Strix ไว้เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมีใน 4070 Ti Strix ไว้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดจอตัวนี้จะเป็น RTX 4070 Ti จาก Gigabyte ตัว Aero OC สวยอยู่แล้วนะ3พัดลมระบายความร้อนตรงนี้ Heatsink Vapor Chamber ต่อไฟเลี้ยง 16 pin 1 ช่องพัดลม 3 ตัวและเคสตัวนี้แถม riser card แถม VGA holder ทำให้การ์ดจอตัวนี้เนี่ยสามารถวางแนวตั้งได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดตัว power supply ครับแน่นอนฮะจะเป็น MSI MPG A850G PCIe 5.0 อันนี้ก็คือเป็นปกติเนาะ850 วัตต์ 80 plus Gold ตรงนี้ support ATX 3.0 PCIe 5.0 ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จ่ายไฟให้กับ System นี้อย่างเพียงพอนะครับแล้วเป็นในซีรีส์ MPG อีกนะครับก็คือเป็นเคสที่หลบมุมก็คือตัว power supply จะซ่อนอยู่ด้านหลังนั่นเองทำให้เราไม่เห็น power supply อะไรชัดเจนมากแต่ว่าคือมันสวยแต่ว่ามันซ่อนนะครับมันซ่อนไว้ power supply เนี่ยสวยนะจะเป็นโลโก้เงินๆอย่างนี้ MPG A850G ครับ PCIe 5.0 นั่นเอง 80 plus Gold นะครับถูกใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้ว accessory ส่วนต่างๆเพิ่มเติมคืออะไรครับบอกก่อนอันดับแรกคือคำว่า Lian Li ครับสายต่อ extension cable extension ทั้ง 2 จุดครับไม่ว่าจะเป็นตัว 24 pin motherboard ครับตรงนี้รวมถึง 16 pin การ์ดจอจะถูกเปลี่ยนมาเป็นตัว riser ที่เป็น RGB สิ่งนั้นเรียกว่า Lian Li Streamer Plus V2 ที่เป็นตัว RGB นั่นเองนะครับ Lian Li Streamer Plus V2 เนี่ยเป็นตัว RGB อยู่ละนั่นเองแล้วก็ด้วยความที่ไหนๆก็ไหนๆลูกค้าเนี่ยใส่ครบดังนั้นเนี่ย24 pin เมนบอร์ดกับ 16 pin power supply เนี่ยสามารถที่จะแทนที่ด้วย Lian Li Streamer Plus หมดเลยดังนั้นเนี่ยวางพาดอย่างนี้ครับที่จริงแล้วลูกค้าจะไม่ใส่ก็ได้นะแต่ลูกค้าต้องการใส่มันก็จะวางพาดอย่างนี้แต่ละเนี้ยสามารถ synchronize ไฟกับเมนบอร์ด synchronize อะไรกับอย่างอื่นได้ดังนั้น24 pin กับ16 pin ตัวนี้จาก Lian Li Streamer Plus V2 ราคาเท่าไหร่ครับ 2,400 กับ 1,600 ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับบอกได้ราคาบอกราคาแยกได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่แบบลูกค้าสั่งประกอบเองเลือกเองทุกอย่างหมดดังนั้นเนี่ยจะมีราคาแยกหมดไม่ว่าจะเป็นตัวเคสเท่าไหร่เมนบอร์ดเท่าไหร่ ใช่ไหมคราวนี้ต่อมามันก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเติมอีกครับ อย่างเช่นพัดลมนะครับ NZXT ตัว F120 RGB Duo ซึ่งเครื่องนี้จะใช้พัดลม NZXT ทั้งหมดนะ และเป็นตัวบนๆด้วย รวมทั้งหมดเนี่ย7ตัว มันจะเป็นแพ็ค3นะ แพ็ค3 1 แพ็คใช้ 2 แพ็คก็จะเป็น 6 ตัว 6 ตัวบวก 1 ก็จะเป็น 7 ถ้า 6 ตัวนั้นอยู่ตรงไหน 1 เลยครับ อยู่ด้านล่าง 3 อัน อันนี้เราจะไม่เห็นเพราะว่าตัวเคสนี่ค่อนข้างใส่ใจตรงที่ว่ามันจะมีตะแกรงให้เราดูด้วยนะ 1 2 3 3 ตัวครับ แล้วก็ด้านในอีก 3 ตัวกลายเป็น 6 ตัว 6 ตัวด้านหลัง 1 ตัวกลายเป็น 7 ตัวตรงนี้เขาเรียกว่าเคสเนี่ยสวยทั้งฟังก์ชันแล้วก็งาน CNC หรืองานเจาะของเขาเนี่ยค่อนข้างดีคือดีเลยดีกว่า ผมว่าเคสเป็น high-end เนี่ยคมกริบเลยนะครับมีช่องใส่ storage ที่คุณสามารถที่จะดึงออกมาได้ฮะดึงออกมาได้เลยนะเออเฮ้ยดีว่ะเคสสวยแล้วน็อตไม่ร่วงด้วยนะเนี่ยดึงออกมาได้อย่างเงี้ยใส่อย่างนี้ได้เลยนะเราจะสังเกตได้ง่ายนะว่าเคสดีเนี่ยมันจะแบบถอดเข้าถอดออกง่าย ฟังก์ชันมันจะแข็งแรงมากนะครับคือการที่เรามันมีหลายชิ้นส่วนเราชิ้นส่วนทุกอย่างมัน match กันได้หรือมันเข้ากันได้รู้สึกพอดีเนี่ยถือว่าผ่านอันนี้ผ่านเลยแหละสำหรับเคสยี่ห้อ HYTE นั่นเองนะครับแล้วก็ storage ครับจะเป็น Samsung แต่ว่าเป็น Samsung รุ่นที่แรงที่สุด แน่นอนทุกคนอาจจะเห็นผมใช้ Samsung 980 Pro ใช่ไหมจะเป็นรุ่นที่แรงที่สุดแต่ว่ามันจะมีตัวท็อปกว่านั้นอีก มันคือ Samsung 990 Pro นะครับตัว 990 Pro เนี่ยมันเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วใน Storage ใน PCIe 4.0 ของ Samsung นั่นเอง ซึ่งความจุของเขาเนี่ยที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยจะเป็น1 เทจำนวน 2 อันนะครับแล้ว read speed บอกเลยว่าตัวนี้ตันแล้วนะ ตันแล้วใน Gen 4 7,450 เมกแน่นอนอย่างที่ผมอธิบายไปล่าสุดว่า PCIe Gen 5 เนี่ยมันเตรียมคลอดอยู่แล้ว NVMe M.2 เนี่ยที่เป็น PCIe Gen 5 และ read speed เนี่ย13,000 15,000เนี่ยเตรียมออกมาอยู่แล้วครับท่านผู้ชมเร็วๆนี้แหละ แต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นไงณเวลานี้นะ 7,450 เมกครับสำหรับ read speed สูงสุดครับและ1เทราไบต์ความจุใช้จำนวน 2 ตัวดังนั้นเครื่องนี้ครบหมดครับ 125,040 บาทแล้วเคสสวยมีจอในตัวจอ 4K ราคาขายแยกที่ผมบอกไปหมดแล้วนะครับ 125,000 บาทขาวล้วนแล้วสวยแบบนี้ไม่เกินใจครับจาก iHAVECPU นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVE ด้วยแล้วกัน แล้วก็ถ้ารอบหน้ามีเครื่องสวยกว่านี้อีกเดี๋ยวเราเจอกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ